ครับ
ขออนุญาตถามชื่อคุณพ่อนะครับคุณพ่อชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับพ่อ
ชื่อเกริกครับ
อ๋อพ่อเกิก อืมพ่อเกิกนะครับผมมันเห็นคุณพ่อเมื่อวานโทรมาบอกว่าโหแนวทางนี้แม่นมากเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับลองดูนะงวดนี้
อืม ครับครับมันขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับมันเข้ามากี่งวดแล้วครับพ่อ
เข้ามาตลอดเลยครับ
อ๋อเข้ามาตลอดเลยเข้ากี่ตัวครับพ่อ
สามตัว
โอ้เห็น
สามตัวด้วยสองตัวด้วยแต่ส่วนมากจะสามตัว
อ๋อครับ ครับครับที่คุณพ่อส่งมาให้ดูนั่นถูกตั้งแต่660เลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
อ๋อ
ตั้งแต่เขาพรรษามาเลย
โอ้ตั้งแต่เข้าพรรษามาเลยอืมครับครับครับ อืมก็คือว่าสามตัวตลอดใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืม
นี่ก็สองตัวเนี่ยออกพรรษาน่าจะเป็นสองตัวนะ
อ๋อทำไมล่ะครับพ่อ
เพราะงวดแรกเพราะเป็นงวดแรกผมไม่รู้ว่าท่านจะให้เราสามตัวหรือสองตัวแต่มาสามตัวอยู่
อืมครับเดี๋ยวคือว่าที่ผ่านมาที่พ่อทำน่ะออกสามตัวตลอดใช่ไหมครับพ่อ
ใช่การสามตัวตลอด
อืมครับพ่อขออนุญาตถามที่ไปที่มาแนวทางเลขของพ่อหน่อยครับพ่อได้มายังไงครับพ่อ
อ๋อมีวิชาอยู่ครับ
มีวิชา
ครับ
อ๋อคุณพ่อมีครูบาอาจารย์อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
มีครับมีครูบาอาจารย์สอนมา
อ๋อทำขันน้ำมนต์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ขันน้ำมนต์เนี่ยคุณพ่อทำกลางดึกใช่ไหมครับ
ประมาณ4 ทุ่ม3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
อ๋อ
จึงจะแม่นนะครับ
ครับ อืมครับก็คือว่าคุณพ่อนี่ไม่เคยออกช่องไหนมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
แค่นั้นแหละครับ
อ๋อครับ
นั่นทำที่สุรินทร์
อ๋อครับคุณพ่อนี่เคยเอาตัวเลขไปออกทางช่องนะครับ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียว
อ๋อแต่ว่าไม่เคยแบบให้ใครโทรสัมภาษณ์แบบนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่เคยครับไม่เคย
อืมครับครับ ทีนี้คุณพ่อเนี่ยโทรหาแอดมินเพื่อว่าที่ว่าจะอยากแบ่งปันแนวทางให้กับ FC ทางช่องใช่ไหมครับพ่อ
ได้ครับ
อืมครับเผื่อ FC ได้โชคได้ลาภ
ก็ ส่งไปให้
อ๋อ ครับครับ อืม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเดินดีมาตลอดใช่ไหมครับพ่อ
ครับเดินดีตลอดเลยครับ
อืมครับที่คุณพ่อส่งมาให้นี่660แล้วก็662 665นี่มันถูกอย่างนั้นจริงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับถูกอย่างนั้นเลยครับเล่นในขันน้ำมนต์เลย ไป
อืม
ก็ ส่งให้แกเหมือนกันในนั้นรู้จักพ่อหมดเลย
อืม
ที่ศาลนะทุกคนรู้จักหมดเลย
อ๋อ ครับครับ อืมครับ ก็คือว่าคุณพ่อนี่ก็รู้จักเยอะเหมือนกันในวงการแบบทำแนวทางทำเลขอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืมครับ
ปูเทพ
อ๋อครับสนิทกัน
จะให้เลขแกไปปล่อยเหมือนกันให้แกไปให้ FC เยอะอยู่
อ๋อ ครับครับก็คืออันของคุณพ่อเนี่ยทำขันน้ำมนต์มาปั๊บแล้วก็มานั่งตีว่าเห็นเป็นเลขตัวไหนอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืมครับส่วนใหญ่นี่คุณพ่อเวลาทำพิธีเนี่ยจะทำคนเดียวหรือว่าทำยังไงครับพ่อ
อ๋อก็ทำคนเดียวมีลูกศิษย์มีแฟนเขาขึ้นฐานครูเองบางทีก็ลูกศิษย์ขึ้นมาฐานครูเอง ขึ้นฐานครู
อืมขึ้นพานครู
เมื่อคืนก็ลูกศิษย์พักพวกกันนี่แหละมาขึ้นพานครูนั่งทำสองคนอยู่
อ๋อครับครับครับ อืมทีนี้ของ
แต่คนนี้เขาจะถูกบ่อยไงคนนี้เขาจะถูกกับพ่อบ่อย
อ๋อครับพ่อ
ครับ
อืมครับทีนี้ของงวดนี้นี่คุณพ่อทำเมื่อคืนนี้ได้ตัวไหนบ้างครับพ่อ
ก็397นะตัวเดียวเลย
อ๋อ397ตัวเดียวเลย
ใช่
อืมครับ
ส่งให้แอดน้องไปแล้วอ่ะ
ครับครับ
397กับ397ใช่ไหมเลข7เลข9กับเลข6มันคล้ายๆกันก็3 7336ด้วย736กับ739ตัวนี้แหละ
อืมครับครับ
397นี่แหละ
ครับ
แล้วก็793นี่แหละ763นี่แหละตัวนี้มันจะสับเปลี่ยนกันได้ตัวหนึ่ง
อืม ครับครับครับพ่อ อืม397แล้วก็367เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่
อืมครับ ก็คือแต่ละงวดนี่คุณพ่อต้องระบุด้วยไหมครับว่าทำเป็นวันพระหรือว่าทำกี่รอบอะไรอย่างงี้ครับพ่อ
อ๋อ ทำวันเสาร์วันเดียวครับ
อ๋อครับ
งวดหนึ่งจะทำสองครั้ง
ครับ
ถ้าเลขมาชนกันแบบงวดนี้จัดได้เลยเนี่ย
อ๋อครับ อ๋ออันนี้ที่พ่อทำนี่ก็คือว่ารอบที่2แล้วใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่รอบที่สองแล้วเลขชนกันด้วย
ครับครับ อืมก็คือว่าได้397กับ367เนี่ย2รอบเลย
ใช่ครับใช่
อืมครับ แล้วก็คุณพ่อนี่
ก็ลองพิจารณาดูนะแอด
ครับพ่อ ครับ
เพื่อเข้าสามตัว
อืมเพราะว่ามันเคยเข้าใช่ไหมครับพ่อ
เข้าอยู่แล้วครับเข้าแน่นอน
อ๋อครับ
แต่มั่นใจว่าเข้าแน่นอน
ครับพ่อ
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะอันนั้นแต่ว่าเราทำเคยเห็นมาเนี่ยเข้าตลอดไง
อืมครับ
เข้าตลอด
ครับ อืมครับก็คือของคุณพ่อนี่เป็นเลขขันน้ำมนต์อย่างเดียวมีความฝันเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้มีไหมครับพ่อ
ไม่ฝันครับไม่ฝัน จะไม่ฝันเลย
ครับครับ อืมก็คือหลักๆเอาเป็นเลขขันน้ำมนต์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับทำได้ขันน้ำมนต์อย่างเดียวครับ
อืม
ทำกับเหรียญนะเหรียญเก้ากาเหรียญ
อ๋อ
รัชกาลที่9 2หัวรัชกาลที่5และรัชกาลที่9ก็ทำได้เป็นเลขลาวเลขลาวเคยทำมาครั้งนั้นออก3ตัวตรงๆเลย
อ๋อ อ๋อครับพ่อ อืมก็คือว่าต้องใช้ของดีใช่ไหมครับพ่อในการทำ
แต่ ใช่ต้องใช้เงินเก้ากาอย่างเดียวครับ
อืมครับ
เงินเก้ากา แต่เหรียญรัชกาลที่9ก็ทำได้ตอนนี้ที่ท่านบอกมาบอกทำได้3เหรียญนะแต่มีเหรียญ2หัว
ครับ
กับ เหรียญ อะไรเนี่ยจำไม่ได้ครับเขา
อ๋อ
มาบอกแต่ยังไม่ได้ลองทำนะยังไม่ได้ลองทำ
ครับครับ ครับ อืมผมก็เคยเห็นแล้วก็เคยรู้จักแต่เหรียญช้างสามเศียรอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อได้ไหมครับอย่างงั้น
แล้วช้างเสียนได้อยู่นะแต่ช้างสามเสียนนะ
อ๋อ
มีอาจารย์ที่ สวนพึ่งเก่งมากท่านเก่งมากแต่ท่านไม่ออกสื่อ
ครับ
ช้างสามเสียนนะแต่พ่อไม่เคยทำพ่อจะทำเงินเข้ากายอย่างเดียว
อ๋อครับครับครับพ่อ อืมก็ลองดูนะพ่อเนาะเพราะว่าพ่อนี่ก็ไม่ค่อยได้ออกสื่ออย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ออกครับไม่ออกแต่บอกสนิทกับ
ครับครับแล้วก็ครับพ่อ แล้วก็นี่เลยเนาะพ่อเนาะเลขมีแค่เม็ดเดียวตัวเดียว
เนี่ยตัวเดียวไม่เคยให้หลายตัวเลย
อืมครับ
ให้ตัวนี้ก็ตัวเดียวเลย
ครับ อืมครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนเนาะพ่อเนาะเลขไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะเลยตัวเดียวเลยครับมีส่วนมากจะมีเลข9กับเลข6มันจะคล้ายกันแค่นั้นแหละ
ครับ อ๋อครับพ่อ
ที่สังเกตดูมาแอดนิวสังเกตดู3งวดติดๆแม้เลขมันจะมาตัวเดียวตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมเลย
อืมครับพ่อ
ครับเลขจะมาตัวเดิมเลย
ครับครับ
นั่นแหละเลขจะมาลักษณะนี้นี่ก็มาลักษณะเหมือนเดิมด้วยเนี่ย
อ๋อครับ
มาลักษณะเหมือนเดิม
ครับ ครับพ่อขออนุญาตถามพ่อหน่อยครับ วิชาที่พ่อได้มาหรือว่าได้มาทำเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขเนี่ยคุณพ่อนำมาจากไหนครับได้มาจากไหนครับ
อ๋อจากองค์พ่ออีกองค์สอนแต่เขาสอนมาหลายปีแล้วแต่ไม่เอาไม่รับ
อืมครับ
ไม่รับ
ครับ อืมก็คือว่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์อีกทีใช่ไหมครับพ่อ
ครับ มันอยู่ที่บุญเราด้วยแหละบุญเพราะบุญเราก็เยอะอยู่
อ๋อ ครับ
บุญเรา ไปลงถ้ำลงอะไรเจองูเขางูก็ไม่กัดเราไปนั่งอยู่ทีหนึ่งทีสองก็ไม่เคยกัด
อ๋อ อ๋อครับ อืมครับก็คือว่าวิชานี้คุณพ่อเรียนมานานหรือยังครับ
ก็ปี465 65ตอนก่อนโควิดหลังโควิดนี่จำไม่ได้หลังโควิดมึง65เนี่ย
อืมครับพ่อ
ท่านบังคับให้เอาอ่ะตอนหลังไม่เอาแต่ท่านบังคับให้
ครับ
เอา
อืมครับ
พอเอามาทำก็ออกเลย711เลยทำลอง 711แล้วก็372อะไรตอนนั้นน่ะ
โอ้ อ๋อครับพ่อ
นั่นแล้วก็เข้ามาตลอดเลยครับแล้วไม่เคยปล่อยข่าวแต่ตัวเองซื้อไม่ได้นะ
อืมครับ ครับ ครับพ่อ
ตัวเองซื้อไม่ได้
อืมครับครับ โอ้แสดงว่า3ตัวนี่ถูกบ่อยมากเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ วันนั้นไปกินข้าวที่จังหวัดตากก่อนเข้าพรรษาปีแล้วก็ให้เขา605
ครับ
เฮ้ย นั่นแหละ ไปร้านอาหารก็ถูกกันเต้ไปหมดเลย
โอ้ครับพ่อ อืมครับครับ
ให้ตัวเดียวส่วนมากจะให้ตัวเดียวครับ
อ๋อตัวเดียวอย่างงี้เลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ตัวเดียวอย่างนี้เลยก็ 379เนี่ย397เนี่ยตัวเดียวเลย
อ๋อ ครับครับพ่อ
ไม่รู้ว่าเลขเปลี่ยนนั่นแหละเลขเปลี่ยน
ครับ
เลขมาเป็น397
ครับ อืมครับส่วนตัวนี่ของคุณพ่อจะมีแนวทางเพิ่มอีกไหมครับพ่อโค้งสุดท้ายเนี่ยครับ
ไม่มีครับตัวเดียวเลย
อ๋อตัวเดียวเลยนะครับ
ครับตัวเดียวเลยไม่อะไรเลยตัวเดียวเลย
อื
ค่ะ
มครับครับ อืมตัวเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อืมครับยังไงก็ขอขอบคุณพ่อนะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ
ครับก็ลองดูงวดนี้แหละ
ทาง FC ครับ
ลองดูว่ามันจะเข้าไหมพอออกพรรษางวดแรก
ครับพ่อ ครับ
ครับ
อืมแต่ว่าหลักๆที่ว่าแม่นๆนี่แม่นตอนเข้าพรรษาใช่ไหมพ่อ
เมื่อแม่นทุกออกพรรษาก็แม่น
อ๋อครับ
ออกพรรษาก็แม่นเข้าพรรษาก็แม่น
ครับ
แต่ว่าเข้าพรรษาปีนี้เขาให้สามตัวปีก่อนให้สองตัวสองตัวล่าง
อ๋อ อ๋อครับ
ปีก่อนให้สองตัวล่าง
ครับ
ท่านจะให้สองตัวล่าง
ครับ
เขาบอกว่าล่างอย่างเดียวเลย
อืมครับครับ
จะไม่บอกอะไรจะบอกล่างอย่างเดียวเน้นล่างอย่างเดียวเลยเลข
ครับครับ
งวดนี้ปีนี้เขาให้สามตัวบนตอนนี้ในออกพรรษางวดแรกเนี่ย
อืม
ถ้าสามารถถ้าออกพรรษางวดนี้นะถ้าเข้า397เนี่ยคือว่าเลขจะเข้าท่านจะให้สามตัวตลอดเลย
อ๋อครับพ่อครับ
ให้บนตลอดเลย
ครับครับ อืมครับโอเค
ต้องซื้อล่างมั่งเผื่อล่างมั่ง
ครับครับพ่อ
เผื่อล่างมั่งเพราะว่างวดแรกด้วย
อืม ก็คือ
ออกพรรษา
ครับพ่อ ครับแล้วก็แนวทางของคุณพ่อก็ไม่เยอะเนาะพ่อเนาะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่ให้ได้ไม่หลายตัวเหมือนคนอื่น
ครับ ครับ
นอกจาก7เป็น1แค่นั้นแหละ
อืมครับ
6 เป็น9แค่นั้นแหละมีแค่นี้แหละครับ
ครับครับพ่อ
7
อืม
ถ้าเป็นหนึ่ง
ครับ
นี่ก็
ก็เป็น 391ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่พูดถูกเลย
อ๋อ
อืมครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ FC ก็ได้นะพ่อเนาะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไป
ค่ะ
ใช่ใช่
หยิบจับเอาเองก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ให้จับเอาเอง
ครับครับพ่อ
จะมาแน่นอนไม่ผิดหรอกเลข
ครับ อืมบางทีอาจจะแบบตีลังกามาอย่างงี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับโอเค
ก็เคยทำนั่งทำอยู่เลขคนอื่นดูช่องเหมือนกันดูช่องนิวดูช่องทุกคนทุกช่องนั่นแหละ
ครับพ่อ
ดูปุ๊บเลขเราไม่เหมือนคนอื่นเลย
ครับ
เราบอกเอาเลขเราจะออกไหมเนาะอยู่ๆเลขเราออกเต็มเลยสามตัวเนี่ย
อ๋อครับครับพ่อ อืม
ก็แปลกดีเหมือนกัน
เพราะว่าเลขดังๆส่วนใหญ่มันไม่ค่อยออกเนาะพ่อเนาะ <chuckles>
ใช่ไม่ค่อยออกมาออกเลขเราอ่ะ
ครับครับพ่อ
ก็ยังอึ้งเหมือนกันครับบางทีก็อึ้งตัวเองเหมือนกัน
ครับ
ตอน62 662ก็ซื้อตัวพันคูณพันนะ
โอ้
ไปนอนซื้อที่ศาลแม่นี่ด้วยนะครับ
ครับพ่อ
ไปซื้อตัวเดียวเลย
อ๋อตัวเดียวเลย
ไปถามก็ดูได้เลยใช่
อื ม
ไปนอนเล่นไปหาทำบุญให้แม่ก็ขับรถผ่านไปที่ศาลแม่นี่ก็นอนเล่น ซื้อหวยตรงนั้นแหละตอนนั้นน่ะ
อืมครับ
มาซื้อตรงนั้นแหละ
อ๋อซื้อแบบ662ตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ซื้อ62ตัวเดียวเลยกับ37
อื มครับ
ค่ะ
ไปถามก็ดูได้เลย
ขนคิงลุกเลยเนาะ
อืม เออโอ้
ค่ะ
อาครับเผื่อ FC มีบุญสัมพันธ์ได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อเนาะอาจจะได้มีบุญกันต่อจะได้ร่วมบุญกันเนาะพ่อเนาะ
เจริญเจริญเจริญพอดูดวงและดูหมอตัวไม่ได้ดูดวงนะแต่มองน้องลักษณะ นิวกับแฟนเนี่ย
ครับ
โอเคเลย
ครับพ่อ
โอเคเลยแต่ว่าจะช่วยก็เอาแต่นิวพารวยเพราะนิวเป็นคนรับคนแรกไง
อืม ครับพ่อ อืม
ก็มีสัจจะมีอะไรในตัวนะเจริญทั้งนั้นแหละลูก
ครับพ่อ
อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรมากมายคอย
ครับ
เดินทางเราดีๆเราจะรวยทุกคน
ครับพ่อ
ให้เขาปลดหนี้ไปเยอะแล้ว
ครับ
แต่ตอนนั้นไปซื้อไปเหมา09ไปซื้อเหมา09ในแผงนะ
ครับ
แล้วก็ซื้อ09ให้คนขายลอตเตอรี่ไปใบหนึ่ง
ครับ
ซื้อเองให้เขาเอง
ครับ
หวยออกตอนเย็นออกหวยออก09ข้างล่างอ่ะ
อ๋อครับ
เขาก็โทรมาแต่เขาปฏิเสธเขาว่าไม่ใช่เรา ก็ไม่เคยตามไม่เคยทวงไม่เคยอะไรเราปล่อยเขาไป
อืม อ๋อครับพ่อ
อยากให้เขาถูกอยากให้เขารวยไง
อืมครับพ่ออืม ก็สาธุบุญกับพ่อด้วยเนาะ
ครับก็ลองดูงวดนี้นะแอด
ครับพ่อ
ก็คิดว่ามาตัวนี้แหละ
ครับครับ เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณ พ่อมากๆนะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะเม็ดเดียวเลยนะคะ397นะคะหรือว่า391คุณพ่อก็เผื่อเลข7เป็นเลข1นะคะท่านผู้ชมก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นเลขเม็ดเดียวเลยนะคะของคุณพ่อนะคะก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ ค่ะท่านผู้ชมก็ฝากสินค้าของทางแอดมินนิวพารวยแล้วก็น้องพารวยนะคะท่านผู้ชมเป็นปลาร้าบองนะคะกระปุกใหญ่นะคะกระปุกละ60 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะก็สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์หรือว่า add ไลน์มาได้นะคะ 0970427306 นะคะอร่อยนะคะท่านผู้ชมปลาร้าบองนะคะหรือว่า add ไลน์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ